มือเดียวนะ
ขนาดมือเดียว
ก็คือว่า 4-1 อ่ะ
อ่า
เออถ้ามึงกูบอกว่ามึงกูไม่เจ็บนะ
อ่า
มากกว่านี้
บุบหมดแล้ว เรียบร้อย
ยัง
ฮะ
ยัง พี่โดนลุมมา4-1อะมันเป็นเหตุการณ์เป็นยังไงพี่
4-1 ฮะ
เหตุการณ์เป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เหตุการณ์นะ เป็นงานยกปูนมาของเจ้า
อ่า
ไป 6 คน
แล้ว
เพื่อนเหี้ยๆแม่งหนีหมดเลย
อ๋อเหลือพี่คนเดียว
แล้วกูไม่ใช่ว่ารุ่นพวกเองนะ รุ่นพ่อ
โอ้พี่เจอกับรุ่นพ่อมาเลย
40 45
แล้วพี่เอาลงไหมเอาลงไหม
สามตอนแรกอ่ะพี่กล่าว3 คนนะลง
อ่า
แต่พี่ไม่เห็นคนที่
อ่า
4มันวิ่งเข้ามาไหนก็ไม่รู้ ถีบท้องดีมันมีแทงกระบุนแล้ว
โอ้โหย
ถีบท้องแล้วคนก็ลุมพอลุมเสร็จปุ๊บทีนี้พี่ก็กระชากมือนะ มันกระชากมือพี่นะป้องหมัดไอ้คนที่ตัวใหญ่สุดนะ
อ่า
แต่ในใจพี่ก็จะเอาไอ้คนตัวเตี้ยๆไว้ทีหลังนะ
อ่า
ไม่เห็นไอ้เหี้ยคนที่4วิ่งมันได้ถีบ9 ที
โอ้โห
9 ทีกูยังไม่ลงนะ ทีนี้กูเห็นตัวเข้านี่ ไอ้2 คนที่ล็อกแขนนะ ปล่อยเสร็จไอ้คนที่4วิ่งเข้ามาแล้วคอตีเข่าเลย ไปเตะเขาเนี่ย เหี้ยมึนเลยสัตว์เอ้ย
แล้วพี่สู้ได้ไหมตกลง
พี่โดนสับศอกคนสูง2 ทีแล้วมันก็หายไป
อ่า
พอหายไปเสร็จปุ๊บแล้วก็คนที่4เข้ามา ลุมกู แทงเข่ากูกูรู้ว่าพูดจริงๆนะโดนวันนั้นโดนเข่ากับ20
อู้
กูทรุดลงไปอะไปเข้านี่เลย
เออ ไม่เป็นไรแต่ว่า
แล้วทีนี้พอเตะเข้าไปเสร็จกูมึนนี่
อืม
กูมึนเหี่ยวเห็นดาวเลยอะมึนตึ๊บเลยกลางคืน ทีที่2ไอ้คนตัวใหญ่นี่ที่สับคอไปมันหายไปนะ รองเท้าเบอร์45ยังใหญ่ไหมล่ะ
โอ้ใหญ่ดิรองเท้าเบอร์ 45
โอ้โหหงายท้องไงเลือดกับปากเลยสัตว์
แล้วพี่หนีไหม
ไม่หนี
แล้วพี่ทำไงต่อทีนี้
ปาดเลือดกินเลือดตัวเองนี่
อ่าแล้ว
กระโดดขึ้นมาจะซัด
แล้วกินน้ำไหมอ่ะเอา
ป้องทีหนึ่งรับ
อืม
กลางอากาศเลย
โอ้โห
อ่ะจับปลา
แล้วพี่มีของดีอะไรโชว์ของดีหน่อย
ของพี่อะ
อ่า
ตักน้ำมันไว้
ตรงไหนพี่
กลางหลัง
อ๋อ
หนุมาน ไม่ใช่หนุมานคุกปุ่นนะ กูไม่อยากได้หรอกคุกปุ่นนะคุกทีไรแม่งกูช่วยคุกทีเลย
พี่สักอะไรหนุมานอะไร
หนุมานหาเป็นดาวเป็นเดือน
อ๋อหาวเป็นดาวเป็นเดือนโอ้สุดยอดว่ะ
แล้วก็ เอาง่ายๆนะแล้วมีอีก อันนี้ 10-1
11
ไม่ได้โม้เรื่องจริงเลย
โอ้โห
10-1เป็นงาน งาน บวชเขา งานบุญนะ
อืม
รู้จักคำว่าคนชื่อชะลอเกิดปั้นไหม
จะรอเกิดปั้นใครวะพี่
ที่เขาเอาท่อสูบน้ำไปช่วยทีมหมูป่านะ
อ่า อ๋อ
งานนั้นแหละ
อ่า
ไอ้เฮียนั่นกูไม่รู้ว่าไอ้เฮียสักเชี่ยอะไรมามันจมตีนเลย
แล้ว
เพราะว่าของขึ้น
จริงเหรอ
เพราะมันช่วยพี่ตาย
โอ้โห
ถ้าพี่พูดง่ายๆถ้าพี่ไปช่วยมันมันก็ตาย
ต่างคนต่างช่วยกัน
เอ้ยพี่ไม่รู้จักมัน
อ๋อ
ไม่รู้จักพี่ไปเยี่ยว
แล้ว
แล้วทีนี้ของมันขึ้นเนาะ กินเหล้าของขึ้นยังไงก็ไม่รู้โชว์จะเผาไม่รู้โดนไปสุพรรณตียับเลย
อืม
แล้วพี่เพิ่งกลับไปภาคใต้ใหม่ๆเนี่ย
โอ้แข็งดิ
ป๊าดไปถึงอ่ะ มึงสลบไปแล้วนะ
เพิ่งฝึกทหารจบใหม่ๆอ่า
พี่วิ่งมาบล็อกตัวมันนะบล็อกหน้ามันนะ
อ่า
บล็อกตัวมัน ผมบล็อกหน้ามันเตะหน้าอย่างเดียวเลยเว้ยนั่นนะ
โอ้
เฮ้ยนี่มันง้างตีนเนาะคิดใจว่า 4-1กูก็เจอมาแล้ว
อ่า
มึงก็แค่10 ต่อ 1แล้ววะ
11 อ่า
กูก็เจ๋งเปล่าวะ ผมกดได้ปุ๊บ มันบอกว่าหาว่ากูพวกมัน
อ่า
กูบอกว่ากูไม่ใช่พวกมัน
อ่าแล้ว
แล้วทีนี้กูบอกกูไม่ใช่พวกมัน แล้วมันถามว่าแล้วพี่สึกเหี้ยอะไรด้วยล่ะ
โอ้
อ้าวอย่างงี้กูพูดมันได้เนาะกูบอกว่าไงวะ
พี่ฝึกเรียอะไรด้วยขึ้นเลย
พี่สึกเหี้ยอะไรด้วยล่ะ
ของขึ้นเลยทีนี้
มึงนี่กูบอกว่ากูไม่สึกเหี้ยอะไรหรอก
อ่า
มึงมาเตะคนเมาก็เหมือนหมาเลยวะ
โอ้โห
มึงเตะกับกูนี่ กูก็ตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อ่า
กูน่ะชายแดนใต้มึงมา
อ่า
โอ้11ถอยอ่ะ
โอ้
เอ้ากูบอกแล้วว่า 4-1โดนมาแล้ว กูก็ตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
11ถอยเลย
ถอยดิ
แล้ว
สุดท้ายมาไอ้โรงพยาบาลมาเอานั่นไปหนึ่งคืนหนึ่งวันไม่ฟื้นเลย
ไอ้คนที่ว่าโดนกระทืบมันนะโอ้โหแต่กับพี่มันไม่กล้า
แล้วทีนี้ ไม่กล้ามันถอยนี่
โอ้โห
พี่บอกว่ามึงตีคนเมาก็เหมือนหมาแหละ
อ่า
กูสงสารมัน เลยกบหน้าเลย เดี๋ยวตียับเลย ตรงนั้นมาเพื่อไม่มีใครกล้า
ไม่มีใครกล้าเลยไม่มีใครกล้าหือเลย
มันจะกล้าได้ไงกูไม่ได้ทำผิดหรอก
เออใช่
มึงไปช่วยเขา
ช่วยเอาเราคนดี
มึงไปช่วยเขาเขาว่า
อืม
มึงไปช่วยเขาว่ามึงก็ ความดีมึงมีแล้ว
ใช่
ครูบาอาจารย์สอนว่าไง ห้ามผิดลูกผิดเมียเขา
อ่า
ทำความดีไว้ คนดีผีคุ้ม แค่นั้นพอ
โอเคพี่จบ bye bye กล้องหน่อยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
เยี่ยมเยี่ยมเลยไงสัตว์
เออ